Animal Speak
Animal Speak สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หมออ้อยครับ
น้องคนดีค่ะ และนี่คือรายการ AnimalsSpeak นะคะ และวันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้หมออ้อยจะพาหนูมาดูอะไรคะ
แน่นอนสิครับ บรรยากาศสวยๆ อากาศดีๆเนี่ย เราก็ต้องมาเดินป่ากัน ถ้าอยากรู้นะครับว่าที่นี่เนี่ยเขาเลี้ยงอะไรบ้าง ปศุสัตว์บนดอยมีอะไรบ้าง ตามผมกับน้องคนดีมาเลยครับ เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal Speak
Animal Speak สวัสดีครับคุณหมอตึง
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับอันนี้
ค่ะ
ครับ
น้องคนดีนะครับ แล้วก็ผมหมออ้อย
อืมน่ารักเชียวสวัสดีครับคุณหมอ
วันนี้ก็ มาเยี่ยมคุณหมอตึงถึงที่เลยครับ
โอ้ยินดีมากเลยครับ
จะพาน้องคนดีมาดูว่าบนดอยเนี่ยเขาเลี้ยงสัตว์อะไรกันบ้าง
อุ้ย
มีตัวอะไรทายสิเนี่ย น้องคนดีรู้จักไหมฮะนี่
รู้จักไหมตัวอะไรนี่ รู้จักไหม
ไม่รู้งง
เคยเห็นว่า
เคยเห็นค่ะ
ชื่ออะไร
มันมีชื่อว่าแกะ
แกะหรือใช่เหรอ
แพะหรือไง
แพะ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 หมอตึงครับที่นี่ทำไมเขาถึงเลี้ยงแพะกันนะครับ
<laughs> เอามาเดินดูใกล้ๆสิ จริงๆเนี่ยพื้นที่ตรงนี้
ครับ
เกษตรกรเขาปลูกยางพาราเยอะเข้ามาในพื้นที่ก็เห็นว่าเอ๊ะสัตว์ที่น่าสนใจที่จะสามารถที่จะเป็นสัตว์เศรษฐกิจในพื้นที่ได้มาดูแล้วแพะน่าจะเป็นสัตว์ที่น่าสนใจแกะอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือเหมือนกับเป็นเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรที่ปลูกยางพารา
ครับ อ๋อ อ๋ออันนี้เขาเลี้ยงมากันได้นานขนาดไหนแล้วครับแถวนี้
อ่าตอนนี้นี่ชุดนี้ประมาณสักปีกว่านะครับ
กี่ปีแล้ว แพะนี่พะพะ
สีขาวนี่พันนม
พันนมนะฮะ
ครับ
อ๋อ
กะว่าอนาคตข้างหน้าถ้ามันมีเยอะๆเนี่ยจะรีดนมส่งออกได้
อ๋อ นมแพะนี่ดีนะคนดีรู้ไหม อย่างลูกสัตว์เนี่ยเวลาคลอดออกมาเนี่ยหานมอะไรไม่ได้เนี่ยเขาก็เอานมแพะให้ลูกสัตว์กินได้ อย่างลูกสุนัขเนี่ยเวลาคลอดออกมาเนี่ยไปหานมลูกสุนัขให้ไม่ได้ไปหานมทดแทนอย่างอื่นไม่ได้เขาก็ใช้นมแพะนี่แหละป้อนให้กับลูกสัตว์กินคือถ้าเป็นนมวัวเนี่ยบางทีทำให้ท้องเสียได้ ถ้าให้นมแพะเนี่ยจะปลอดภัยกับเรื่องท้องเสียมากกว่านี่
แล้วแพะเวลาเขาเลี้ยงกันเขาปล่อยกันแบบนี้ได้เหรอคะไม่ต้องมีกรงก็ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ เลี้ยงมันมีหลายแบบค่ะเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ
หรือว่าเลี้ยงในกรงก็ได้
เลี้ยงในกรงก็ได้ค่ะ
ในในกรงเนี่ยเราไม่ค่อยเลี้ยงเขาเท่าไหร่พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ย
แต่ว่าในกรง
มันจะได้ออกกำลัง
สัตว์ปศุสัตว์เนี่ยเขาจะเลี้ยงแบบปล่อยมากกว่าหากิน
เหมือนกับส่งเสริมให้มันสุขภาพดีอารมณ์ดีผลผลิตที่ได้มันก็จะดีอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
มันก็ไม่ก่อให้เกิดโรคคือเลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ยดีที่สุดเลย
หญ้าที่เขากินนี่มันขึ้นเองที่บนดอยหรือยังไงคะ
อ่าปลูกค่ะตรงนี้เป็นหญ้าปลูก
ปลูก
ถ้าหญ้าไอ้นู้นเป็นหญ้าลูซี่อะค่ะลูซี่ขึ้นได้ปุ๊บหญ้าอื่นไม่ขึ้นละ
เพราะว่ามันรากมัน
โดยเฉพาะ มันคุมคุมดินครับแต่ก่อนที่จะลงลูซี่เราต้องไถ
แผ่คลุมหมดใช่ไหมฮะ ไถเตี้ยเลยฮะ
ไถ ใช่ครับไถแล้วก็ไม่งั้นหญ้าเดิมที่มันมีอยู่มันก็จะขึ้นนะครับ
อ๋อแล้วเลี้ยงปล่อยอย่างนี้มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่เจอบ้างไหมครับ
ในส่วนของแพะที่บ่อยที่สุดหรือมีปัญหาที่สุดก็คือในส่วนของพยาธิต้องถ่ายพยาธิเป็นประจำ
ก็ต้องมีโปรแกรมถ่ายพยาธิใช่ไหมฮะ
มีโปรแกรมครับ
ก็ทุกๆสามเดือนสี่เดือนนี้ป่ะฮะหรือว่าหกเดือนครั้ง
ในส่วนแพะเราตอนนี้เราจะใช้ทุกเดือน
ทุกเดือนเลยฮะ
ทุกเดือนแต่สลับยาเอานะครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าเราปล่อยเราปล่อยแปลงเลยต้องถ่ายบ่อย
ครับ ถ่ายบ่อยฮะ
หนึ่งละครั้งแต่ถ้าอยู่ใน ในโรงเรือนหรือว่าเลี้ยงแบบ
ครับ
ยืนโรงนี่อาจจะ สามหรือสี่เดือนก็ได้นะครับ
ครับ แล้วอย่างนี้มันมีทำวัคซีนอะไรด้วยป่ะฮะที่นี่ทำป่ะฮะ
ไม่ไม่ มีครับ
พวก
วัคซีนที่เราทำตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือ เฉพาะปากและเท้าเปื่อย
แล้วการดูแพะเนี่ยค่ะตัวผู้ตัวเมียต้องดูยังไงคะดูที่เครามันหรือเปล่าคะ
เขาแพะเหรอ
เขาแพ้
อ๋อไม่จำเป็นนะคะ เพราะบางครั้งตัวเมียก็มีเขาได้
อืม
เราก็ต้องดูที่
เต้านมดูที่อวัยวะเพศดูอะไรง่ายๆพวกพวกแพ้ที่ดูง่ายอยู่แล้ว
เอาเต้านมบ้างดู ค่ะ
วันนี้พี่หมอตึงมาที่นี่จะมาดูแลน้องแพะเนี่ยค่ะคุณหมอตึงจะทำยังไงกับน้องแพะบ้างคะ
อ๋อวันนี้ว่าจะมาถ่ายพยาธิน้องแพะ
อ๋อ
แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรค น้องแพะมันจะได้ไม่ป่วยเป็นโรคนะคะ
อืม อ๋อเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้พอดี
ใช่ครับ
วันนี้คุณหมอตึงก็ครบ กำหนดที่เข้ามาตรวจ
ครับ
เยี่ยมฟาร์มพอดี
เดี๋ยวดีไม่ดีไอตัวที่มันคลอดลูกไปใหม่ๆนี่เดี๋ยวจะรีดนมให้ดู
อืม อ่า
ให้น้องคนดีชิมนมแพะดู
โอ้โหนมจากเต้าของจริงเลยนี่นมจากเต้า
แพะคอกนี้ผ่านการตรวจโรคมาแล้ว
อืมเป็นหมดทุกโรคไม่ใช่
<laughs>
ปลอดโรคทุกอัน
ไป
อ้าวตัวท้ายละ
อยู่ตรงนั้นเลยไป
ขึ้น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 ตัวท้ายแล้วขึ้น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 เร็ว
รบกวนคุณหมออ้อยคัดมาสักตัว
เลือกตัวนะฮะ
ครับเรียกมาสักตัวนะครับ
ตัวไหนดีตัวนี้ดีกว่าไหมนี่น้องคนนี้รู้ป่ะเขาเรียกอะไรอยู่นี่เห็นเปล่า
นี่ดู
นี่นี่เขาเรียกอะไรอยู่เปล่ารู้ไหมอะไร อันนี้เป็นก้อนเกลือแร่มีกี่แบบฮะมีสองแบบอะที่นี่
มีสองแบบครับ
ครับสีแดงกับสีขาวต่างไงฮะ
แต่ อันนั้นจะเน้นแพะกับแกะตรงๆเลยอันนี้สำหรับวัว
ครับ
แต่ก็เสริมไปถ้าให้กินสำหรับตัวสีแดงตรงๆเลยมันก็จะมีสารบางตัวอย่างพวก copper มากเกินอะไรพวกนี้
อ๋อ อ๋อ มากเกิน อ๋อก็เลยผสมกัน
ก็เลยต้องให้สลับกันครับ
แต่ผมรู้สึกเขาชอบกินสีแดงนะเนี่ยแหว่งไว้มากกว่านั้นเนี่ยดูดิ
แล้วทำไมโรงเรือนแพะต้องมีไอ้สีดำๆคลุมไว้ด้วยอะคะ
โรงเรียนเราเนี่ยอยู่ค่อนข้างสูง ลมมันแรง และแสงแดดก็ร้อนจัด
อืม
เราก็เลยเอาสแลนสีดำเนี่ยมาคุมไว้กันทั้งลมกันทั้งแดดเพื่อไม่ให้
อ๋อ
แพะเรามีปัญหาหรือว่าป่วยไม่สบายค่ะก็เลยต้องคุมไว้
ครับ กินกินกิน
ไหนตัวไหนที่จะโชคดี
เอาตัวนี้ละกันตัวนี้ละกัน
อ่ามา
ไหนๆมาถึงที่ทั้งทีก็ต้องดูแลกันให้ครบครับทั้งฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยป้อนยาถ่ายพยาธิตรวจร่างกายและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการรีดนมแพะครับ
โอ้ยเหนื่อยเฮ้ย
ไงเหนื่อยละ
เดินขึ้นดอยมาเหนื่อยได้แค่นี้เอง ผ่านมาห้าดอยเอง
ได้ยินเสียงอะไรไหม
โอ้ย เบ้
เสียงเสียงเหมือนตัวเมื่อกี้ป่ะอันไง เจ้าของ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
อันนี้คุณเนครับคุณหมอห้อยอันนี้
คุณเนครับ
น้องคดี
น้อง
น้องคน
ค่ะ
คนดี
ดีครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยหรือเปล่า
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย
เดี๋ยวไปดูสัตว์ที่พี่เลี้ยงกันดีกว่า ถึงเวลาให้อาหารพอดี
อันนี้ก็มีเลี้ยง แกะ ผมเห็นห่านด้วย
ครับผม
มีหลายอย่าง มีกี่อย่างฮะที่นี่
ที่นี่แกะเป็นหลักเลยครับ
แกะเป็นหลักเลยใช่ไหมฮะ
อย่างอื่นก็เป็นเป็นสัตว์เลี้ยงในครัวเรือน
นี่ อันนี้มีแกะกี่ตัวครับเนี่ยผมเห็นเยอะเหมือนกัน
ประมาณเกือบสองร้อยตัวครับ
โอ้
อ๋อ
หลักๆก็จะมีซานต้าอีเนสครับ ซึ่งเป็นแกะเนื้อครับ ซึ่งแกะเนื้อเนี่ยเขาจะไม่มีขน
ครับ
อ่าคนที่จะไม่ทราบเนี่ยบางทีก็จะนึกว่าเป็นแพะ
อ๋อครับ
ฮะตอนนี้ก็ถึงเวลาให้อาหารพอดี
อืม
เรามาให้อาหารแกะกันก่อนเลยดีไหมครับ
ดีฮะ
อ่าคุณหมอ
โอ้ย
โหย มากันเพียบ ทำไมคุณเนถึงสนใจมาเลี้ยง
อ๋อตอนแรกผมเลี้ยงไว้อยู่ประมาณยี่สิบตัวครับ เลี้ยงให้ให้มันกินหญ้าในสวนผลไม้
เลี้ยงแกะไว้ยี่สิบตัว อ๋อ คือกะว่า
ก็คือว่าเรา
กำจัดวัชพืช
ใช่ครับ พอเลี้ยงเลี้ยงไประยะหนึ่งเริ่มศึกษาก็เริ่มพบว่าการเลี้ยงแกะเนี่ยมีความน่าสนใจเพราะว่าเราใช้ประโยชน์จากเขาได้หลายส่วนเลย
อือฮึ อืม ครับ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ จะเป็นขนของเขา
อืม ครับ
จะเป็นหนัง
ครับ
แล้วก็รวมทั้งมูลเขาด้วย
ครับ
ก็เลยเป็นที่มา ทีนี้ก็เลย
ในการ
ขยายฝูงร้อยสองร้อยตัวผมว่าก็ถือว่าเป็นระดับครัวเรือนนะครับ
ยังเป็นระดับครัวเรือนที่ดูแลได้เองใช่ไหม
เพราะเพราะว่าถ้าเราดูแลได้เอง เพราะว่าถ้าเทียบในระบบแบบอุตสาหกรรมจริงๆ
อ่า
ก็ต้องเป็นพันตัวหรือเป็นหมื่นตัวขึ้นไป
อ๋อ โอ้โห
ในขณะที่ข่าวนะฮะเราจะเห็นว่าความต้องการบริโภคเนื้อวัวก็เยอะ ทีนี้เนี่ยวัวเนี่ยเราเลี้ยงวัวเนี่ยเราต้องใช้เวลาตั้งหนึ่งปีในขณะที่แกะเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถได้ผลผลิตจากเขาสองครั้ง
ครับ อา
ก็คือเขามีลูกได้สองครั้งต่อปี
อะฮะ
แล้วก็อายุเขาประมาณห้าเดือน
ครับ
ถึงหกเดือนแล้วก็สามารถทำเนื้อได้ละ
อืม
ในขณะที่วัวเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นปี ตรงนี้ผมก็เลยมองว่า
อ๋อ
มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการทดแทนภาวะขาดแคลนเนื้อ
ครับ ครับ อืม ครับ
คนหลายๆคนยังไม่เคยทานเนื้อแกะก็จะมีกลิ่นอะไรอย่างเนี้ยนะครับ
อืม อืม
ส่วนหนึ่งที่ทำให้เนื้อของแกะหรือแพะมีกลิ่น มีปัจจัยอยู่ สองสาม ข้อด้วยกัน
ครับ
ข้อแรกก็คือกรรมวิธีการผลิตเนื้อก็คือการชำแหละ
ครับ ครับ
ข้อที่สองก็คืออาหารที่ใช้เลี้ยง
ครับ
อย่างในต่างประเทศเขาเลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมก็มีการใช้อาหารข้นในการขุนเยอะทำให้เกิดไขมันสะสมเยอะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ กลิ่นอาจจะเยอะ
กลิ่นก็อาจจะเยอะ
อา
ก็คือถ้าเราควบคุมตัวแปร สองสาม ตัวนี้
อะฮะ
จริงๆเนื้อแกะเป็นอะไรที่วิเศษมาก
แกะขนนี่เอาขนอย่างนี้เลยฮะเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าเราต้องผ่านกระบวนการก่อน เชื่อไหมฮะว่าจากขนแบบนี้มอมแมมแบบนี้
อ่าฮะ
เราสามารถนำไปทำเสื้อที่มีคุณภาพแล้วก็ใส่หน้าหนาวได้เป็นอย่างดี เสื้อกันหนาวนั่นเอง แล้วก็ผ้าพันคอด้วย คุณสมบัติของเขาก็คือว่าถ้าเราทอบางๆนะฮะ
ฮะ
ก็คือเราใส่มันจะเบาในขณะที่อบอุ่น
ก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการตัดขนแกะแบบที่ชาวดอยหลวงเขาทำกัน ผมขอพาคุณผู้ชมบินข้ามทวีปไปถึงประเทศนิวซีแลนด์กันก่อนครับ เพื่อชมการตัดขนแกะจากแหล่งที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของโลก นั่นก็คืออะโกรโดมครับ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่จัดแสดงแกะมากมายหลากหลายสายพันธุ์ รวมถึงยังเป็นสถานที่โชว์การตัดขนแกะด้วยวิธีที่เรียกว่าโบเวนอีกด้วยครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกคิดค้นขึ้นโดยคุณกรอดฟี่โบเวน นักตัดขนแกะชื่อดังของนิวซีแลนด์ ซึ่งว่ากันว่าวิธีการตัดขนแกะแบบนี้ เป็นวิธีที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากวิธีหนึ่งทีเดียวละครับ
คือเขาร้อนเหรอคะเขาถึงได้อยากตัดขน
ใช่ค่ะ โดยปกติแล้วเพื่อสุขภาพที่ดีของแกะเนี่ยเราควรจะตัดขนให้เขาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งในช่วงหน้าร้อน
อืม ฮะ อ่าฮะ ครับเพราะว่าขนนี่มันเก็บความร้อนได้ดีมากฮะทำให้เขาระบายความร้อนไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เป็นเรื่องความสะอาดด้วย
ครับ
คือไม่ว่าจะอยู่ในเขตร้อนหรือเขตหนาวก็คือปีหนึ่งเราควรจะตัดขนให้เขาหนึ่งครั้งครับ
ครับ
วิธีการตัดขนที่ถูกต้องนะครับ ท่านั่งของเขาจะเป็นท่านี้ แล้วก็ในการตัดเนี่ยจะต้องใช้เวลาตัดยังไงให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เขาเครียด
ครับ ครับ
ในต่างประเทศนะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์เราจะใช้แบตเตอรี่ตัดไล่ตั้งแต่ด้านข้างนี้มาปุ๊บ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 ในต่างประเทศเขาจะทำเร็วมาก
ครับ อืมอืม
แต่ เนื่องจากเมืองไทยเราเนี่ย อุปกรณ์เฉพาะแบตแบตเตอรี่นั้นแพงมาก
ครับ
แล้วยังไม่คุ้มทุนกับจำนวนแกะ
อ๋อครับ
ที่น้อยเราเลยจำเป็นต้องใช้กรรไกร ก็คือใช้วิธีตัดมือแบบวิธีโบราณ
อ๋อ ครับ
ถ้าใช้แบตเตอรี่เนี่ยเราจะให้เขานั่งแบบนี้แต่ว่าถ้าใช้กรรไกรเนี่ยเราจะให้เขานอนตะแคง
ครับ อา
เราก็จะมีคนช่วยเราจับทีนี้เนี่ยวิธีการตัดเนี่ย เราจะต้องไล่ไปจากที่ท้องการตัดขนให้ดี ก็ควรจะตัด ให้ได้ออกมาเป็นแผงนะครับ นี่นะครับ เราก็จะไล่อย่างนี้นะครับไล่ไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกระทั่งมาถึงอีกฟากหนึ่งเนื่องจากเวลาเราตัดอย่างนี้เนี่ยมันใช้เวลานาน
ครับ
บางที เป็นชั่วโมงเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสังเกตอาการเขาดีๆบางจังหวะที่เขาเครียดแล้วเขาเหนื่อยมากๆเราจำเป็นต้องปล่อยเขาไปก่อนแล้วจริงๆในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีการคัดแยกชิ้นส่วนส่วนต่างๆของขนนะครับ
ว่า
เพราะคุณภาพจะไม่เท่ากัน
ครับ
คุณภาพขนที่ดีที่สุดจะอยู่บริเวณแผงคอครับ
อืม
เพราะว่าเป็นขนที่มีความละเอียดมากที่สุด
อะฮะ
แล้วก็ขนบริเวณคอเนี่ยจะมีความสกปรกน้อยกว่าบริเวณอื่นเกรดของขนเนี่ยราคาก็จะต่างกัน แต่ในเมืองไทยเราเนี่ยตอนนี้ที่ขายกันในเครือข่ายที่แปรรูปขนเนี่ยนะครับ
ครับ
ขนดิบก็อยู่ที่กิโลละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืม
แต่หลังที่ไปผ่านกรรมวิธี แล้วก็ปั่นมาเป็นด้ายแล้วเนี่ย ราคาก็อยู่ที่กิโลละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อืม
ตัวหนึ่งจะได้ประมาณ สองถึงห้า กิโลครับ ความละเอียดของขนวัดกันด้วยหน่วยของไมครอนนะครับ ก็จะมีค่ามาตรฐานกำหนดอยู่ว่า แกะสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อืม
ซึ่งเหมาะที่จะทำผลิตภัณฑ์ต่างๆกันนะครับ ส่วนที่ละเอียดสูงเนี่ยก็เหมาะที่จะทำพวกเครื่องนุ่งห่ม ผ้าพันคอขนแกะเนี่ย ผืนเล็กๆบางๆเนี่ยแต่ว่าให้ความอบอุ่นมากเลย
ครับ อืม
มากกว่าเมื่อเปรียบเทียบ
นุ่มนะครับหมอ
กับผ้าฝ้าย
จับดู
ลองจับดูครับ
อืมนุ่มครับ
นุ่มไหม
คือถ้าเราต้องการเสื้อขนแกะเนี่ยค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
เราจะต้องใช้แกะกี่ตัวคะ
ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับขนาดของเสื้อครับ
อืม
ซึ่งถ้าเราคำนวณคร่าวๆเราคำนวณจากน้ำหนักนะครับ อย่างขนแกะที่ขนแกะดิบที่เราตัดเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยเราจะได้ประมาณ สองถึงห้า กิโลใช่ไหมฮะ แต่เวลาเรามาแปรรูปแล้วเนี่ยส่วนที่เราได้เป็นเส้นใยจริงๆเนี่ยก็จะลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้น อย่างเสื้อกั๊กที่ผมทดลองทำเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สอง กิโลกว่า ก็อาจจะต้องใช้แกะถึงประมาณ สี่ ตัว
อืม
ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราตัดขนแกะแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็จะต้องทำความสะอาด สีดำๆที่เราเห็นนี้นะครับ ก็จะเป็นไขมัน
ครับ อือฮึ
คราบไขมันจากผิวหนังของเขาที่ติดนะครับ
ครับ
เราก็จะต้องต้มให้ไขมันออกก่อนต้มน้ำให้ให้พอเดือดแล้วนะครับ
ครับ
เราก็ใส่ขนแกะลงไปเลย
อืม
นะครับ ลงไปแป๊บเดียวเนี่ยสิ่งสกปรก ที่เป็นไขมันเนี่ย ก็จะออกมาทันทีเลย
อืม
หลังจากที่เราต้มระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะต้องนำขนที่ได้เนี่ยไปล้างในน้ำสะอาด แล้วก็แช่ผงซักฟอกไว้อีกทีหนึ่ง
ครับ
หลังจากนั้นพอเราซักแล้วเนี่ยเราก็ต้องนำขนที่ได้เนี่ยไปไปตากแดด
ครับ
พอแห้งแล้วเราถึงจะนำไปปั่น
อืม
ไปยีแล้วก็ปั่นเส้นต่อไป หลังจากที่เราต้มแล้วนะครับ แล้วก็ไปตากแห้งแล้วเนี่ย อ่าเราก็จะได้ขนดิบเป็นแบบนี้
ครับ
อืมเป็นยังไง
อืม
ขาวขึ้นไหมคะ
อันนี้ขาวขาวขึ้นแล้ว
ขาวขึ้นค่ะ
อ่า อันนี้คือขนขนดิบเลย แต่พวกนี้นี่คือเราไปผ่านกระบวนการย้อมสีมา เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการแปรงขนแล้วก็ปั่นปั่นเส้นใยให้ดูนะครับ วิธีการก็คือว่าเราก็จะต้องใช้ที่แปรงขน ต้องใช้สองอัน
อืม
อันนี้เรียกว่า wool guarder นะครับภาษาอังกฤษ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ ขนแกะ ประมาณนึงวางลงไปบนแปรงอย่างนี้ แล้วก็ เราก็จะต้อง ยีอย่างนี้ครับ สังเกตดูนะครับ
จะยีไปเรื่อยสักพักหนึ่งจน
ยีไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งครับ
จนมันฟูได้ที่อะครับ
จนมันฟูได้ที่แล้วก็เราสังเกตดูว่าสิ่งสกปรกเนี่ยหลุดออกไป
อืม
พอเราได้
ครับ
เราได้ขนแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่เรายีเป็นก้อนอย่างนี้แล้ว
ครับ
ขั้นตอนต่อไปคือเราก็จะไปปั่นเป็นเส้น ก็หลังจากที่เราปั่นเป็นเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาไปทำเป็นเสื้อผ้า
ครับ ครับ ครับ
นั่นก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่เราทดลอง
โอ้โฮ
อันนี้จะเป็นเสื้อกั๊กนะครับ ก็จะเป็นขนแกะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วมันต้องไปย้อมสีอะไรเปล่าครับโดยปกติแล้ว
อันนี้ไม่ไม่ครับ อันนี้คือสีธรรมชาติ
แล้วเขาใส่ใช้สีนี้กันเลยเหรอครับเวลาคนใส่กันเนี่ย
แล้วแต่ฮะว่าเราต้องการสีอะไร แต่คืนนี้ผมต้องการโชว์ให้เห็นว่าแสดงให้เห็นว่ามันเป็นขนแกะจริงๆฮะ
อ๋อ ธรรมชาตินะครับคลาสสิก
ใช้อันนี้ใช้วิธีการถัก
คลาสสิก
เส้นใยจะใหญ่หน่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมันจะมีน้ำหนักหน่อย
หนัก หนักนิดหนึ่งนะครับ
แต่คือใส่แล้วมันบางแล้วมันอุ่น อันนี้ใช้ใช้ได้ขนแกะประมาณกิโลกว่าๆเกือบสองกิโลอะครับ
อืม
ต้นทุนเราก็จะอยู่ที่เกือบ สามพัน ละ
โอ้โฮ
ยังไม่รวมค่าทอ
ครับ
ครับ
นี่ เฮ้ย เท่นะครับเนี่ย โอ้โฮ อุ่นเลยครับเนี่ย ตอนนี้ผมเห็นหมดแล้วว่าแกะตัวหนึ่งเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
ครับ
เนื้อเอาไปรับประทานได้ ขนก็เอามาใช้ได้
ครับ
มูล ผมอยากรู้มูลแล้วคราวนี้
ก็เมื่อกี้ที่เราเจอกันครั้งแรก อันนั้นผมกำลังตากมูลอยู่
อ้าวผมนึกว่าพรวนดินไม่ใช่
ไม่ใช่ นั่นคือมูลแกะครับ ในแต่ละวันก็คือเราต้องนำไปตากแดด
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็จะผ่านกระบวนการ
คราวนี้ ขี้แกะที่ได้
ครับ
ก็จะเอาไปเป็นปุ๋ย
แล้วก็นอกจากนั้นเรามีระบบแลกเปลี่ยนกับเกษตรกร
ครับ
ก็คือพวกวัตถุดิบที่เหลือจากการเกษตร
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเปลือกถั่วเหลือง
อะฮะ
พวกฟางข้าวอย่างเงี้ย เราก็ใช้ระบบแลกเปลี่ยน
ครับ
ก็คือผมนำมูลแกะหรือขี้แกะเนี่ยไปแลกกับวัตถุดิบเหล่านั้น แล้ววัตถุดิบเหล่านั้นเนี่ยเป็นอาหารให้แกะได้ดีอีกด้วย
ครับ
มูลแกะเนี่ยมีลักษณะพิเศษอยู่ตรงที่ว่าในมูลเขาจะมีแอมโมเนียกับยูเรียเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไนโตรเจนจะสูง
ครับ
ก็คือเหมาะกับพืชที่ต้องการไนโตรเจนสูงอย่างพืชไร่พวกข้าวพวกข้าวโพด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็หลายคนที่เอาไปทดลองดูนะครับ ก็พบว่าสามารถช่วยไล่หอยเชอรี่ในนาข้าวได้ คือชาวบ้านเนี่ยเขาไปได้ข้อมูลมาจากจากทางอินเทอร์เน็ตมีคนทดลองแล้วเขาก็เอาไปทดลองใส่
ครับ
สรุปว่าได้ผลจริงๆ นอกจากหอยเชอรี่แล้วหนูเนี่ยหนูที่ชอบมามากัดต้นปาล์มเนี่ยนะครับ
ไม่อยู่ อะฮะ
หนูก็ไม่อยู่ ตอนนี้เนี่ยเรายังขาดข้อมูลอ้างอิงทางวิชาการอันยืนยันแต่คือจากที่ชาวบ้านนำไปใช้เนี่ยก็บอกต่อกัน
ว่า ครับๆ มูลแกะไล่หอยเชอรี่
ผมในใน อ่าฮะผมในฐานะคนเลี้ยงแกะเองเรายังไม่ได้พิสูจน์แต่เราก็ตามไปดูอยู่
อาๆอะฮะ
ซึ่งเขายืนยันอย่างนั้นนะฮะ
อะฮะ อา ถ้าเกิดมูลแกะไล่หนูไล่หอยเชอรี่ได้นี่ชาวนายิ้มเลยนะครับ
ครับ
ลดการใช้ยาสารฆ่าแมลงไปได้เยอะมากนะครับ
ครับ
ข้าวที่กินเราก็ปลอดภัย โอ้โฮ
ครับ
แกะตัวเดียวทำประโยชน์ไม่รู้กี่สิบอย่างนะเนี่ย
ครับผม
เลี้ยงแกะดีกว่าครับ
เดี๋ยวพามาดูอะไรสิ่งที่ผมภูมิใจในพื้นที่นะครับ อยากให้คุณหมอได้เห็นว่า
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างในพื้นที่ของอำเภอดอยหลวงเรานะครับ
ครับ อา ครับดีครับ
นอกจากแกะกับแพะแล้วนะครับ
อ๋อ เขาต้องจัดงานอะไรให้คุณหมอแน่ๆเลย
จริงเหรอ
ดู
อืม
โอ้สวัสดีครับ
โอ้โฮ
โอ้
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่น้อง ชนเผ่าของเราซึ่งจะมีการเลี้ยงปศุสัตว์
ครับ
เป็นของตัวเองเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะสุกรหรือว่าหมูก่อนอื่นเราต้องมาทักทายกับพี่น้องชนเผ่าของเราก่อนว่าจะทำยังไงนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ ทำไงครับ
สวัสดีครับแล้วก็จับมือกับพี่น้องชนเผ่าเหมือนสร้างความคุ้นเคยให้พี่น้องเราว่าเขาจะไว้ใจไว้วางใจ
อ่า
<laughs> ทีละเดี๋ยว
เราอะครับ ว่าเราเป็นพี่น้องกับเขา วันนี้มาเยี่ยมมาเที่ยวหาเนาะ
วันนี้มาเยี่ยมครับผมอยากทราบนิดนึงครับคือเสื้อเห็นมีทั้งสีขาวสีแดงชมพูสีดำอะไรเงี้ยสีม่วงเงี้ยมีความแตกต่างกันไหมครับ
นี่ต่างกันนี่นั่นนั่นเป็นสาวอ่ะ
มีมีครับ มันเป็นโซดู
เอ่อผู้หญิง
เป็นโสดอยู่ผู้หญิง
อ่า
ใส่ชุดขาว
เออ
ผู้หญิงโซดูเยอะแยะ
เอาผู้หญิงใส่สีขาว
ครับ
สีขาว
ผู้ชายไม่ใส่สีขาว
สีใส่อย่างนี้
สีแดงอย่างนี้ผู้
ผู้ชายใส่สีแดง
สีแดง
ผู้ชายอาจจะสีเหมือนใส่อย่างนี้
ถ้าเป็นแม่บ้านใส่อย่างนี้
ไม่เป็นในบ้าน
อืม
อ๋อถ้าแม่บ้านสีดำคุณหมอก็
น้องหมู มาดูแลสุขภาพครับ
มาดูแลสุขภาพสัตว์ให้กับ พี่น้องที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่าพี่น้อง ชนเผ่าพูดง่ายๆคือจะเอาหมู ตัวเล็กๆนี่พอจะไปได้อยู่
ครับ
ว่ามันเป็นอะไรไม่สบายยังไงแต่ถ้าตัวโตๆตัวใหญ่นี่
ครับ ครับ
คงให้อุ้มไปที่อำเภอไม่ไม่ไหวครับ
อ๋อ
เราก็ต้องมาบริการถึงที่ให้กับ
ครับ
ประชาชนหรือให้พี่น้องของเรา
ครับ ส่วนมากเขามีปัญหาอะไรบ้างฮะ
ปัญหาบางทีหมูมันตัวใหญ่เนาะคลอดไม่ได้อะไรอะไรไม่ได้ออกลูกไม่ได้ก็เลยต้องหาหมอครับ
อ๋อคลอดไม่ออกคุณหมอก็มาช่วยทำคลอดให้ฉีดยาเร่งคลอดอะไรอย่างนี้ให้แล้วที่บ้านเลี้ยงกันเยอะไหมครับหมูเนี่ย
หมอครับช่วยทำคลอดให้ ครับครับ เออจะมีทุกหลังคาเรือนครับ
มีมีทุกหลักการละ
ทุกหลังคาเลยก็จะเลี้ยงอย่างน้อยตัวสองตัวสามตัวอย่างเงี้ย
ครับตอนนั้นก็ครับ ครับ
หมูที่
ครับ
พี่น้องชนเผ่าเราเลี้ยงเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะมีความทนทานต้านทานโรค
ครับ ครับ ครับ
กินอาหารเหลือเศษจาก
อืม ครับ
ที่พี่น้องเขากินแล้วก็เอามาให้หมูพวกนี้กินก็มีความทนทานต่อโรคแต่ก็มันก็ต้องมีการป้องกันโรค
อ่า ครับ ครับอืม
ก็ทำวัคซีน ถ่ายพยาธิมันก็เหมือนกับสัตว์อื่นๆโดยเฉพาะเหมือนแพะเหมือนแกะ
ครับ ครับแล้วทุกบ้านที่เลี้ยงหมูเนี่ยผมสงสัยว่าเขาจะมีพิธีกรรมอะไรเกี่ยวกับหมูไหมครับเพราะว่าเห็นทุกบ้านมีหมูหมดเลยฮะ
มีประเพณีครับประเพ
ประเพณีอะไรบ้างครับ
ประเพณีถึงเวลาว่าปีหนึ่งก็เขาก็เลี้ยงเลี้ยงหมูคู่หนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งแม่ตัวหนึ่ง
เนี่ย
ครับ
บรรพบุรุษหรือวิญญาณพ่อที่ตายไปแล้วกลับ
วิญญาณพระบุรุษ
ครับ
มากิน
กลับมาเลยนะ
ให้มากิน
ให้มากิน
เรียกให้มากิน
เรียกให้มากิน
เขาเลี้ยงเลี้ยงผีเนี่ย
อ๋อครับก็คือเหมือนกับว่าในปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีพิธีก็คือให้บรรพบุรุษ
ครับครับ อ่า
กลับมากินอาหารที่เราทำให้
อ่า ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับเหมือนเหมือนไหว้แหละพิธีไหว้แหละ
อ่า
หน้าไหว้
เหมือนไหว้เหมือนคนจีนอ่ะไหว้บรรพบุรุษกินก่อนเสร็จแล้วเราก็เอามากินต่อก็
ไหว้
อ่าใช่ใช่
เป็นสิริมงคลกับเราก็
ใช่ใช่
มีประเพณีที่ผมมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นประเพณีที่ดี
ครับ
สามารถป้องกันโรคได้อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่น้องชนเผ่าเราเนี่ยจะไม่เอาหมูจาก บ้านอื่นก็คือจากหลังคาอื่นเนี่ยเอาเข้ามาในบ้านของตัวเอง
อ๋อ
ถ้ามีการเอาเข้ามาเนี่ยอาจจะมีวิธีการเสียค่าปรับอะไรพวกนี้
หลัง เอ่อ
ครับ
หลังคาอื่นนี่ก็คืออย่างเช่นว่าอยู่บ้านหลังนี้ก็คือหลังคานี้
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นถ้าบ้านหลังนู้นจะเอาหมูไว้ฝั่งนี้ก็ไม่ได้
ไม่ไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้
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 ทำไมครับ
มันมันผิดประเพณี
แต่ผิดประเพณีนั่นแหละ
ผิดประเพณีเลย
ครับ
แล้วเรามีวิธีถ้าเกิดจะต้องเอาเข้ามาสมมติบ้านหลังนี้
ถ้าจะเอาเข้ามาต้องเจ้าของบ้านนี่แหละไปจะเอามา
เจ้าของมันรับมาเอง
เจ้าเจ้าเจ้าของบ้านรับมาได้แต่คนอื่นเอามาไม่
อ่าคนอื่นคือคนเอาเข้ามาไม่ได้
อ๋อ
ได้
แบบสองบาทเนี่ย
ปรับสองบาท
ทำ
แล้วก็
อ่า
พิธี
ประเพณีทำพิธี
ไปไปซื้อหมูมา
ต่อไฟ
ไปซื้อหมูมาอีกมาเลี้ยง
อ๋อก็คือทั้งเสียค่าปรับ
อ่า
แล้วยังต้องซื้อหมูมาเลี้ยง
ครับปรับ
อ่า
อีกอ๋อก็เท่ากับว่ากว่าจะเอาเข้ามาได้ก็ต้อง
อ่าต้องขออนุญาตเจ้าของบ้าน
ต้องต้อง ขออนุญาตบรรพบุรุษด้วย
ครับ
ในการเอาเข้ามาใหม่
อ่า
เหมือนกับว่าประเพณีเนี้ย
ครับ
เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งในการที่ว่า
ครับ
ป้องกันโรคไม่ให้เกิดการระบาดของโรค
ครับก็ดีเหมือนกันนะฮะ
ซึ่ง ซึ่งเป็นเป็นประเพณีที่น่าน่าเลื่อมใสน่านับถือเหมือนกันผมว่า
ครับก็มีเขาคิดกันป้องกันนะโดยใช้กุศโลบายนะที่ทำให้ปลอดภัยกับโรคที่อื่นวันนี้เนี่ยที่ผมไปดูมาไปกับน้องคนดีมาเนี่ยก็เห็นหลากหลายปศุสัตว์หลากหลายตัวหลากหลายชนิดนะฮะทั้งแพะทั้งแกะทั้งหมูนะฮะสิ่งที่ผมเห็นสังเกตได้คือรอยยิ้ม
ชนเผ่า ครับ
เวลาเราเข้าไปหาเขาก็มีความสุขกับกับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแบบพอเพียงพึ่งพาอาศัยกันพูดง่ายๆนะฮะ
ครับ ไม่มีความขัดแย้งกัน
ครับ
ในในชุมชนเขามีความสมัครสมานสามัคคีเนี้ย
ครับ
ชุมชนดูแลชุมชนนะครับเราก็ดูแลสัตว์สัตว์มีความสุข
ครับ ครับ ครับ
ผู้เลี้ยงก็มีความสุขครับ
วันนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่ ให้โอกาสผมได้มาพบกับปศุสัตว์บนดอย
ยินดีครับ ยินดีมากมากครับ
นะฮะครับได้เห็นชีวิตผู้คนได้เห็นชีวิตของพี่น้องชาวเผ่าปากยอ
ครับ ครับ
นะฮะที่แต่งชุดเผ่ามาเลยนะฮะผมก็ไม่เคยเห็นว่าเป็นยังไงวันนี้ก็ได้เห็นนะฮะโอ้โหต้องขอบคุณ
ครับ
พี่น้องชาวปากยอมากนะครับที่ให้โอกาสได้แวะมาเยี่ยมแล้วก็ได้มาเห็น หมูนะฮะ หมูหมูดอยเขาเรียกหมูดอยฮะหมูดอยฮะลูกดกมากฮะ
แต่ก็น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วอะค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ติดตามรายการ AnimalsSpeak ได้ในอาทิตย์หน้านะคะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ
งั้นวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ